ตืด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  kissing you baby ตืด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  loving you baby 지금은 소녀시대 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Girl Group แห่งชาตินะครับนั่นก็คือโซนยอนชีแดหรือว่า Girls' Generation นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ Girls' Generation นั้นได้มีการประกาศเตรียมตัวสำหรับรายการเรียลลิตี้ใหม่นะครับก่อนที่จะมีการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมนะครับแต่ว่ารายการเนี่ยจะมีการออกอากาศมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเอง ในตอนนี้นะครับมีการรายงานข่าวออกมาว่า Girls' Generation นั้นจะมีการเปิดตัวรายการเรียลลิตี้ใหม่นะครับโดยจะออกอากาศทางช่องโทรทัศน์ JTBC และก็จะมีกำหนดออกอากาศนะครับ อี พี แรกหรือว่าตอนแรกเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนที่จะมีการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการนะครับเป็นการคัมแบ็กที่กลับมาพบเจอกับแฟนๆอีกครั้งเนี่ยในรอบหลายปีมากๆเลย ในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบการเดบิวต์มา สิบห้า ปีนั่นเอง โดยรายการเรียลลิตี้ใหม่ของ Girls' Generation นะครับก็จะมีทั้ง แปด คนนะครับทั้ง แปด สาวจากโซชิเนี่ยเป็นพิธีกรดำเนินรายการหลักเลยคอนเซปต์ของรายการนะครับก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของเกิร์ลกรุ๊ประดับตำนานหรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติอย่างโซนยอนชิแดตั้งแต่เดบิวต์มานะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์ สิบห้า ปี ในรายการครั้งนี้เนี่ยแฟนๆก็จะได้เห็นถึงโลกของความบันเทิงนะครับโลกที่มีสีสันมากๆเลยของ Girls' Generation ซึ่งคำว่า Reality นะครับก็จะเป็นรายการที่สาวๆโซชินั้นจะออกมาเปิดเผยตัวตนของตัวเองนะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าสาวๆโซชิแต่ละคนนั้น Sense of Variety เนี่ยดีขนาดไหนนะครับทุกรายการที่ Girls' Generation ไปเนี่ยจะต้องมีเสียงหัวเราะและก็ความสนุกสนานตามมาทุกครั้งเลย และยิ่งอยู่ด้วยกันครบ แปด คนแบบนี้นะครับความฮาเนี่ยจะต้องบังเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะว่าเหล่า Girls' Generation นั้นก็เหมือนคณะตลกนะครับโซชิเนี่ยเดบิวต์มาเพื่อเป็นคณะตลกอย่างที่แฟนๆแล้วก็เหล่าโซวอเนี่ยเคยแซวกันไว้ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้เลย ซึ่งรายการนี้นะครับก็มีการออกมาเปิดเผยว่านี่เป็นการรวมตัวกันทำรายการเรียลลิตี้อีกครั้งของ Girls' Generation แบบครบทีม เจ็ด คนนะครับซึ่งถือว่าห่างหายไปนานมากๆเลย จากรายการเรียลลิตี้ล่าสุดของ Girls' Generation นะครับใน Channel Girls' Generation ที่ออกอากาศไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ในตอนนี้ปีนี้เองนะครับถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งรวมตัวกันอีกครั้งของสาวๆ Girls' Generation เพื่อถ่ายทำรายการวาไรตี้ของวงตัวเอง ซึ่งรายการเรียลลิตี้ครั้งนี้นะครับของ Girls' Generation นั้นก็จะมีชื่อว่า Soshi Tamtam นั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเรานั้นอ่านออกเสียงผิดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าหากใครรู้ว่าการอ่านออกเสียงคำว่า Soshi Tamtam เนี่ยอ่านว่าจริงๆว่าเป็นยังไงหรือว่าเราออกเสียงผิดก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ารายการเรียลลิตี้ครั้งนี้ของ Girls' Generation นั้นจะเป็นรายการที่สาวๆจะออกมาเปิดเผยตัวตนของตัวเองผ่านรายการเรียลลิตี้ นอกจากนั้นเนี่ยในรายการครั้งนี้นะครับก็ยังจะมีช่วงเล่นเกมต่างๆแล้วรวมไปถึงเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนนะครับที่ออกมาเปิดเผยในรายการโดยการถ่ายทำเนี่ยก็จะออกแนวเหมือนสารคดีตามติดชีวิตสาวๆ Girls' Generation ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แปด คนนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการเรียลลิตี้ที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับและยิ่งสำหรับเหล่าโซวอนแล้วเนี่ยน่าจะอยากดูกันมากๆเลย ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ารายการ Soshi Tamtam นั้นจะออกอากาศวันไหน แต่ว่าที่แน่นอนนะครับเดือนกรกฎาคมนี้เหล่าโซวอนนั้นไม่แห้งแน่นอน มีรายการเรียลลิตี้ที่ดีมากๆให้ดูกัน เตรียมตัวกันก่อนที่จะไปเจอการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งสาวๆ Girls' Generation ของเรานั้นก็จะกลับมาพบเจอกับแฟนๆอีกครั้งนะครับเป็นการคัมแบ็กในรอบ ห้า ปีเลย และก็ยังเป็นการคัมแบ็กเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สิบห้า ปีในการเดบิวต์อีกด้วยสำหรับใครที่เป็นโซวอนนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้าง อยากดูรายการเรียลลิตี้นี้มากกันขนาดไหนก็มาคอมเมนต์กันได้เลย แต่ว่าเราเชื่อนะครับทุกคนเนี่ยน่าจะอยากดูกันอย่างแน่นอน เพราะว่าจากรายการเรียลลิตี้ที่ผ่านมาในตอนนั้นนะครับก็สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ รวมไปถึงสร้างเสียงหัวเราะสร้างความฮาแล้วก็สร้างความสุขสนุกสนานให้แฟนๆกันอย่างมากมายเลย และเราก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าในรายการเรียลลิตี้ครั้งนี้โซชินั้นจะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็มาสร้างความสุขให้พวกเราเหล่าโซวอนกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ยังไงก็มารอติดตามกันนะครับทั้งรายการเรียลลิตี้ Soshi Tamtam รวมไปถึงการคัมแบ็กอีกครั้งของเหล่า Girls' Generation นะครับเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติเกิร์ลกรุ๊ปในตำนานแล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปที่ปังมากๆอย่าง Girls' Generation นั่นเอง ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไปด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อันยอง